เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นานๆลุง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เมื่อคู่อริมาหา อ่อนทำทาอ่อนแล้วลอยเข้าไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ออกมาดิจ้า ตั้งมัดใส่แล้ว ตั้งมัดใส่แล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเฮ็ดเขาบ่ได้เด้อ อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนานๆลุงไทยได้ว่าเถอะ <laughs> เล่นจังซี่เลยติหลอด เป่าน้ำลายใส่เลยว่ะ เออเออ เอ้ย ลบท่านกับท่านเด้อลบบ่ท่านเสยเลยเด้ ไงหลังตุ่มเลย ไปฝืนอยู่โรงพยาบาลบ่เด้ หลอด นอนดีๆนอนดีๆแผนน้องเพิ่นเลยนี่ หันตูดมาทันตัว หันหลังมาหันหลังมา อืม อู้เขียดแน่งละคาบขี้ดินละเด้อ คาบขี้ดินแล้ว <laughs> ใบขาว โอ้ยกำวาน กำขี้ดินวานแม่นบ่ อืม เด้อบัดนี้บ่มีผู้ใดมาเล่นนำเด่นนี่ฮะ เอ เอ้ย เออเสร็จ เอ้ย บ่มีคนเล่นนำแล้ว ลุงไทยบอกเด็กน้อยขี้ดื้อ ตัวหาหมู่เล่นน่ะบัดนี้ เอ้ยลุงไทยเมื่อยแล้ว ลุงไทยเมื่อยแล้วลุงไทยเมื่อยแล้ว เนี่ยมีคนมาหยอก เอิ้นเอาอะเอิ้นเอา เอิ้นเอาเร็วๆเสียงกันเสียง เสียงเอิ้นเอา เอิ้นกันแล้วเอิ้นลุงไทยมา เอิ้นลุงไทยมาเล่นน้ำลากันแล้วอื้อเครียดแล้วล่ะ อื้อ อื้อเด็กหน่อยเครียดแล้ว เออ ยันถึงมัดเมาไว้เขาลุงไทยว่าเบิ่งแหน่เฮ็ดแม่ล่ะ <laughs>
อยากกินมันเมา
เออไอ้ไอ้เจ้าได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเฝ้าลูกเลย เอานอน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 ก่อนนอนก่อน นอนลงบ่นอนบ่มีผู้ใดกล้าเข้ามาเด้นอนลง นอนลงเร็วๆ พี่เพิ่นก็มาเฝ้ากัน นอนลง นั่นลุงไทยสิกลับบ้านแล้วว้าย เอ้ยลุงไทยไปแล้วบัดนี้ อุ้ยเฮ็ดโจโลอยู่ เฮ็ดโจโลอยู่ บ่มีคนให้หยอกแล้ว ยาย เอิ้นไว้เอิ้นไว้ เออ ไปบะ ขึ้นรถมอไซค์ไปนำเลย ไป พวด ไปแล้วว้าย ไปขี้การเล่นน้ำเด็กน้อยขี้ดื้อแล้วเว้ย เสร็จเลยบัดนี้ วาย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 เครียดแล้วเอิด เอ้ย เอ้ย เครียดแล้วเครียดแล้วเอ้ยลุงไต้ไปบ้านแล้วมีคนหยอกแล้ว เฮ้ย หืมหืม แม่บอกว่าอย่าเล่นน้ำลุงแบบนั้น เวลามีคนมาอย่าเล่นจังซัน บ่มีผู้ใดอยากเล่นน้ำเด้อเด็กน้อยขี้ดื้อ ทั้งขาหลังทั้งมือเออ ใส่เขาว่าสั่นนั่นนั่น พ่อใหญ่เสมเอ้ย พ่อใหญ่เสมมาเบิ่งลูกเจ้าเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งสีเสา ติดหน้าเลยเห็นบ่ ถูคักเสาจนออกหมดเป็นฉี่สนิมหมดละอะเจ้าปุ๊เจ้าปุ๊ อะเจ้าปุ๊เจ้าปุ๊ ว้าย หาหมู่เล่นบ่มีแล้ว พุ่นไปเล่นกับน้องผู้ค้ำพุ่นไป ไป ไปลุกลุกลุกไปเล่นกับน้องผู้ค้ำเด้อ ไป ไปบ่ ตึชโอ้โห ปีนความปีนหงายเล่นผู้เดียวก็ได้ ใบเขาอ่ะ ดินใต้แตกเบิด หยอกกันกับลุงไทย นาน นานเอามือลงถั่ว เอาโซ่ลง เอาลง จุ๊บไปโย อะจุ๊บกุงดุงอะตุงตุงดุง อะตุงตุงดุง ติโย คอพับติโย เอออยากให้แม่อ้อน เออโอ้อยากเล่นน้ำแม่อ่ะนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนดีๆหลับลง หลับ หลับลงเออ ขึ้นขี่เด็กหน่อยกันนะเฮ้ย <laughs> ย่านแม่ขึ้นขี่หลัง อ่ะหลับลงไหมหลับลงหลับลงหลับลงดีๆอ่ะชึมลงนี่เร็วๆชึม อ่ะชึมอย่าเล่นโซะ นี่ อื้ออื้อเสียงหยังนั่นอื้ออื้อเสียงเครื่องบินอื้อ เสียงเครื่องบินน้อยเสียงเครื่องบินน้อย พ่อใหญ่เสมเอ้ย พ่อใหญ่เสม นั่นเสียงรถพ่อมาแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อลูกตัวแม่ ลูกตัวรถพ่อมาแล้ว เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ นาน ลูกพ่อมาละแม่ นั่นบอกบ่เสือ นั่นนั่น ลุกเลย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพ่อมาแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ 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 เออ หึ <laughs> กำลังฟังอยู่ว่าแม่นเสียงแท้บ่
เออ เฮ้ย
<laughs> อืม หูกลาง ลุงไทยไปวังหนึ่งนี่เอง แล้วมานี่ล่ะ อืมแล้วกลับบ้านแล้วมาหยอกกันอยู่นี่ล่ะขาหลังใส่กันอยู่ <laughs> ทั้งขาหลังทั้งวานขี้ดินใส่เนาะ <laughs> ลุงไทยว่าบ่ไหวแล้วลุงไทยว่า เด็กหน่อยดื้อแฮง เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับไลฟ์นี้อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย